สวัสดีครับ ผมสุริยาผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่อง CPAP จากบริษัท MIC นะครับ จากหัวข้อที่เราพูดกันครั้งที่แล้ว My Information ครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของค่า 90% Pressure นะครับ ค่า 90% Pressure นี่ท่านจะพบในเครื่องของ Auto CPAP เท่านั้นนะครับ หรือเป็น Auto BiPAP นะครับ เครื่องที่เป็น Manual CPAP หรือพวก Fixed Pressure ต่างๆ จะไม่มีการรายงานผลตัวนี้นะครับ ตรงนี้คือค่าอะไรนะครับ ในการใช้เครื่อง Auto CPAP เนี่ย มันจะเป็นการตั้งค่าช่วงของ Pressure นะครับ ก็คือเราจะเรียกว่า Auto Min กับ Auto Max นะครับ แล้วเครื่องเขาก็จะเฉลี่ยออกมาให้ว่า Pressure ไหนล่ะ ที่ท่านใช้แล้ว สามารถรักษาอาการการกรนการหยุดหายใจได้ดีที่สุดนะครับ โดยคิดเป็นที่ 90% นะครับ อย่าง 1 วันเนี่ยเป็น 9 เซนติเมตรน้ำ เฉลี่ย 7 วันย้อนหลังเป็น 10.1 เซนติเมตรน้ำนะครับ 30 วันเป็น 10.4 เซนติเมตรน้ำครับ ตัวเลขตัวนี้ไม่ได้แตกต่างกันมาก 1 เซนติเมตรน้ำนะครับ แต่ถ้าบางท่านใช้แล้วมีแนวโน้มในการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของแรงดันอย่างมีนัยยะ อย่างที่เช่น 1 วันท่านใช้ 9 นะครับ เอา 1 วันท่านใช้ 9 แต่ถ้าเป็น 30 วันออกมาเป็น 13 อย่างเงี้ยนะครับ มันน่าจะบอกได้ว่าท่านอาจจะมีต้องมาปรับตั้งค่าแรงดันใหม่นะครับ เครื่องถึงแม้ว่าจะเป็นออโต้นะครับ ยังไงก็ต้องมาตั้งค่าแรงดันให้เหมาะสมนะครับ ผมเจอเยอะมากก็คือการตั้งค่า pressure ต่ำเกินไปนะครับ บางคนที่เริ่มชินกับเครื่องแล้วยังคงใช้ค่าแรงดันที่ต่ำเกินไปหลับได้ไหมหลับได้ แต่ว่าช่วงที่เริ่มต้นหลับเนี่ยกว่าที่เครื่องมันจะไต่ pressure ไปถึงจุดที่รักษาได้เหมาะสมเนี่ยใช้เวลา มันทำให้ท่านเกิดภาวะกรนหยุดหายใจและส่งผลกระทบต่อการทำงานของหัวใจและสมองเหมือนกันนะครับ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ดังนั้นการตั้งค่าแรงดันต้องมาปรึกษากันนะครับ ตรงนี้นะครับก็ถ้าท่านสงสัยยังไงนะครับ ก็นำ Memory Card ของเครื่องมาอ่านผลได้นะครับ แล้วก็ให้ทางทีมงาน MIC ให้คำแนะนำปรึกษาในการตั้งค่าเครื่องได้อย่างเหมาะสมนะครับ เพื่อการนอนที่มีคุณภาพนะครับ ขอบคุณครับ